สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ แรนดอมนะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ ได้แก่ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงาน เป็นดวงภาพรวม อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ มีไพ่ Curandera of Earth นะคะ Curandera of Fire แล้วก็มีไพ่ The Star นะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะ มนมองว่าเป็นอะไรที่น่าจะได้มีการฟื้นฟู มีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณนะคะ ตัวคุณน่าจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ชาย เฉิดฉาย มีความโดดเด่นเกิดขึ้นหลายคนอาจจะเริ่มต้นหรือมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับการสร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟแรนดอมดวงความรักนะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ สองดาบค่ะ แปดเหรียญ มนขออีกหนึ่งใบนะคะ มีไพ่สิบไม้เท้านะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าจะมีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ เป็นโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณลังเล หรือว่ามีความสับสนในการที่จะตัดสินใจเลือกนะคะ น่าจะมีโอกาสเข้ามามากกว่าหนึ่ง ถ้าเป็นสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะ มนมองว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ จะมีใครเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าอยากที่จะมีคุณอยู่นะ ก็รู้สึกว่าในตอนนี้นะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆที่จะหยิบยื่นเข้ามาแล้ว คนคนนี้จะให้ความสนใจโฟกัสกับตัวคุณ แล้วก็มีการอดทนรอคอยสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราคุณจะได้เห็นถึงความพยายามของเขาเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ น่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันด้วย King of Wands Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็หนึ่งดาบค่ะ มนมองว่าเดี๋ยวจะมีการสื่อสารที่มันชัดเจนมากขึ้นหลังจากนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน เขาอาจจะเป็นคนที่ เรียกได้ว่า เหมือนกับเวลาที่เขาลงทุนลงแรงทำอะไรไปแล้วเนี่ยหรือพยายามให้กับคุณเนี่ยเขาก็คอยประเมินดูผลของสิ่งที่เขาได้ทำไปอะค่ะเป็นคนที่คอยดูสถานการณ์อะไรต่างๆอยู่เสมอๆเนาะว่าสิ่งที่ทำไปเป็นยังไงแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ศึกษาเรียนรู้กันมากขึ้นค่ะแล้วมนมองว่าเป็นคนที่คลิกกับคุณได้ค่อนข้างดีเลยเหมือนกันมีอะไรบางอย่างที่เป็นความชอบเป็นสิ่งที่เราสามารถพูดคุยแล้วรู้สึกว่าถูกอกถูกใจนะคะพูดคุยกันถูกคอนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่านะคะคนคนนี้เขาจะ take action อะไรนะคะ มีไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะมีไพ่ Six of Wands แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยนะคะมนขอเปิดเพิ่มหนึ่งใบนะ Hierophant นะคะมองว่าเขากับคุณนะจะคุยกันด้วยหลักความเป็นจริง ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะถามว่าเขาจะ take action อะไรมองว่ามีเกณฑ์ในการเดินทางหรือว่า เอ่อมันมีในเรื่องของการที่อาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่สนใจ หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์เป็นทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทางกับระหว่างตัวคุณตัวเขาก็ได้นะทีนี้เนี่ยเรามองว่าความสัมพันธ์มันสามารถต่อยอดไปต่อได้ในอนาคตนะคะ ตัวคุณตัวเขาอาจจะคุยกันในเรื่องของการใช้ชีวิตหลักธรรมสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องความเป็นจริงอะนะคะรวมถึง บางคนมันมีในเรื่องของการปรับตัวนะคะเขาอาจจะปรับตัวให้เข้ากับคุณมากขึ้นหรือว่าพยายามปรับตัวเข้าหาคุณในเรื่องที่คุณสนใจนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้ม outcome จะเป็นยังไงเอ่ยกับชาวธาตุไฟนะ แนวโน้ม outcome จะเป็นยังไงคะมีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมา มีไพ่สี่ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ Page of Air นะคะเด็กถือดาบนะคะต้องบอกว่าแนวโน้มนะมนมองว่า เขาคนนี้นะคะก็อาจจะยังไม่ได้แบบอยู่ในจุดที่แบบ คุณอยากจะรีบเร่งที่จะพัฒนาหรือสานสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นนะคะแต่ตัวคุณอะถามว่าเปิดโอกาสไหมก็เปิดโอกาสในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าตัวคุณจะไม่ได้รีบเร่งอะไรนะคะอยากที่จะดูแลตัวเองฟื้นฟูหรือ healing เยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองให้แข็งแรงซะก่อนเป็นช่วงของการที่คุณอาจจะมีการพูดคุยมากขึ้นนะคะเพื่อเรียนรู้หรือทำความรู้จักแต่ว่าบางสถานการณ์นะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากที่จะก้าวข้ามเข้าไปนะคะอยู่ในความรักความสัมพันธ์อะไรคุณก็จะพักเบรกหรือว่าชะลอความสัมพันธ์มันไว้อะนะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่า outcome จะเป็นยังไง มีไพ่สิบดาบด้วยนะคะ เหมือนมุมมองของมนเนี่ย มนรู้สึกว่าคุณอยากจะ healing ตัวเองให้แข็งแรงก่อนในทุกๆด้าน ไม่ต้องรู้สึกเสียดาย เสียใจ หนักหน่วงกับเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว อยากให้ตัวเองรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ แล้วถึงจะเริ่มที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวธาตุไฟ มีไพ่ Six of Fire นะคะ หกไม้เท้าขึ้นมาพูดถึงความสำเร็จ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เหมือนกับว่าหลังจากนี้คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเนาะ ในเรื่องต่างๆที่เราเป็นอัตตาตัวตนหรือสิ่งที่เรามีความมั่นใจตัวเองที่มันอาจจะค่อนข้างเยอะหรือมีความเป็นตัวของตัวเองที่เยอะเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับจูนเพื่อที่จะหรือพยายามที่จะเรียกว่าให้มันอยู่ในจุดที่โอเค อยู่ในจุดที่ไม่มากหรือน้อยจนเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถไปต่อกันได้ในระยะยาวนะคะ ที่สำคัญคือเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ที่จะเข้ามากันนะ มีชาวราศีเมษ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกุม แล้วก็มีชาวกันอีกแล้วอ่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความรักการงานการเงินที่ดีมีความสุขสมหวังกันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ